สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนลคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนล ก็มาเป็นสื่อกลาง ให้แนวทางของหวยฮานอยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ทางช่องของเฮาก็มาสานต่อ เลขสูตรมื้อวานนี้เนาะค่ะ สูตรสามคู่สามหาง ซึ่งมันก็เดิน ดีเข้าเทิงพิเศษเข้าเทิงปกติ เนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาเบิ่งกะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่อง ของเฮาแหน่เด้อค่ะ เพราะช่องของเฮาได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไป ถ้า FC เฮาบ่เข้าเบิ่งเข้าติดตามทางช่องเฮาก็บ่มีกำลังใจสิเฮ็ดคลิปต่อทางช่องของเฮา ก็อาจสิหยุดเฮ็ดก็ได้ว่าซั่น ทางอาจารย์เพิ่นว่าถ้าบ่มี FC เข้าเบิ่ง ถ้า FC เฮาเข้ามาเบิ่งกะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ เพราะทางอาจารย์เพิ่นมีกำลังใจ เฮ็ดคลิปใหม่ๆส่งมาให้เฮาได้เบิ่งได้ ลุ้นได้เล่นกันเนาะค่ะ สำหรับเลขของเพิ่นเพิ่นก็ กันออกมาได้แค่สามคู่สามหางเนาะค่ะ พิเศษมื้อนี้ก็สิมี 36 35 38เนาะค่ะ สำหรับสามตัว ก็สิมี 036 368 สามตัววิ่งเด่น เพิ่นก็สิมีศรชี้ไว้ให้อยู่ที่ 0 กับ 6เนาะค่ะ พิเศษ หรือสิวิ่งทั้งสามตัวก็ได้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เน้นๆให้คือ 0 กับ 6ล่ะค่ะ พิเศษ สำหรับปกติก็ มี 84 14 46ค่ะ สามตัวก็สิมี 814 146นี่ค่ะ เลขวิ่งเลขเด่น สำหรับลูกศรเพิ่นชี้ไว้ให้ก็สิมี 8 กับ 4ค่ะ นี่คือปกติของเพิ่นเนาะค่ะ สำหรับ VIP ก็สิมี 26 27 57 สามตัวก็สิมี 925 257นี่ล่ะค่ะ คือเลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นก็สิมาร์กไว้อยู่ที่ เลข 9กับเลข 5เนาะค่ะ VIP หรือสิวิ่งทั้งสามตัวก็ได้ค่ะ แต่ว่าที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ 9กับ 5เนาะค่ะ VIP กะเลขของเฮาเมื่อวานนี้กะเข้าเลขวิ่งเทิงสามน้อยเลยค่ะ VIP กะเข้าเทิงบนเทิงล่าง คันพี่น้อง FC ท่านใดได้เบิ่งเมื่อวานนี้กะสิรู้เนาะค่ะ ว่าเลขของเฮาเข้าเทิงสามน้อยค่ะ เข้าเจาะอยู่สองน้อย VIP เจาะบ่เข้า แต่ว่าเข้าวิ่งเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ ถ้า FC วิ่งก็สิได้เทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ สำหรับเลขของเฮา เพิ่นกะว่าเพิ่นเฮ็ดกันมาสุดฝีมือแล้วล่ะค่ะนี่ พี่น้องเฮากะเบิ่งกะลุ้นกะเล่นแบบมีสติเด้อค่ะ ทางช่องเฮากะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ทางช่องเฮากะให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกกะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ สำหรับแฟนช่องของเฮาเข้ามาเบิ่งกะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อทางช่องของเฮากับอาจารย์สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนี่ยค่ะ ถ้าบ่มีคนเบิ่งคนติดตามทางช่องของเฮากะบ่มีกำลังใจสิเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไป ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นกะว่าถ้าบ่มีคนเข้าเบิ่งเพิ่นกะสิบ่เฮ็ดบ่ส่งฮานอยอีกว่าซั่นเพิ่นว่า กะให้พี่น้อง FC เฮาซอยกดไลค์กดแชร์ให้ทางอาจารย์เพิ่นได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้หมู่เฮาเบิ่งต่อไปแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับพี่น้อง FC ที่กดไลค์กดแชร์ให้ แต่ก่อนก็เป็นเฮฮาพารวยเพิ่นเป็นผู้ดำเนินการเนาะค่ะ บัดนี้ทางช่องเฮฮาพารวยเพิ่นงานหลาย ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็เลยมาให้ทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนล เป็นสื่อกลางให้แนวทางแทนเฮฮาพารวยเพิ่นเนาะค่ะ ผู้ใดเคยได้เป็นแฟนของเฮฮาพารวยกะมาเบิ่งทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนลนี่แทนเด้อค่ะเด้อ กะอาจารย์เซียนซาอุคือเก่านั่นล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดสิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ